สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาถึงเรื่องของ การแนะนำ โปรแกรม Lumion Pro 6 นะครับ ผมเสือนะครับ หรือ nickname TG Man แอดมินเพจ Lumion Tutor Thailand และแอดมินเพจ Lumion Thai นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ เกี่ยวกับโหมดของ Photo นะครับ หลังจากที่เราเพิ่งแนะนำโหมดของ Build ไปนะครับ ลองคลิกกันมาเลยครับ เมื่อเราเข้ามาสู่ โหมดของ Photo นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทั้งหมด ตรงนี้จะโชว์เกี่ยวกับรายละเอียดของ ปริมาณงานที่เรามีอยู่ ใน scene แต่ละ scene นะครับ การใช้ Memory ว่าใช้ไปเท่าไหร่บ้างแล้วอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราอธิบายอีกทีหนึ่งครับ นี่หน้าจอ โดยปกติ นะครับ ในโหมด Photo ตรงนี้ปรับ Focal Length ก็คือ ครับ ดึงเลนส์ระยะเลนส์ครับ ความยาวเลนส์ ถ้าจะให้เป็นปกติก็คือประมาณ 35 นะครับ เลนส์ปกติที่ว่าเราใช้กันที่มันจะเหมือนจริงนะครับ โอเค ทีนี้มาแนะนำตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นการ save scene ครับของแต่ละ scene scene ที่ 1 scene ที่ 2 scene ที่ 3 หรือเราสามารถกด Ctrl 2 ก็เป็นการ save scene ที่ 2 บิดไปอีกทีนึง กด Ctrl 3 save scene ที่ 3 กลับมา scene 2 กลับมา scene 1 การยกตัวอย่างนะครับ หรือเราต้องการไป scene ที่ 3 เราสามารถกด Shift นะครับ Shift แล้วก็3ปึ๊บมันก็จะมา scene 3 เห็นไหมครับ โอเค เรื่องการ save scene นะครับ เรากลับไปที่ scene 1 ถัดมานะครับ ก็เป็นเรื่องของการ save ไฟล์แบบ Photo Set ก็คือสมมุติเรามี 3 scene เงี้ย มันก็จะเวลาเรามัน render มันก็จะ render ให้หมดเลย 3 scene ครับ มันก็สะดวกครับ เวลาที่เราต้องตั้งค่าอะไรหมดแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มัน render ไปเลย สบายๆ เวลา render แล้วก็จะกดตัวพวกนี้ครับผม Email Desktop Print Poster ก็คือขนาดของ ภาพที่จะ render ออกมาครับ อันนี้คือขนาดของภาพนะครับ ส่วนจะละเอียดไม่ละเอียดยังไง มันอยู่ที่เราตั้งค่าเอฟเฟกต์ด้วยครับ หรือว่าจะคมจะสวย แสงจะนวลอะไรยังไงครับผม ตรงนี้ก็คือจะกำหนดขนาดภาพ ส่วนใหญ่เวลาเราเล็งก็จะเล็งขนาดภาพที่ 3,000 ขึ้นหรือ 7,000 นะครับ ผมก็จะเล็งอยู่ประมาณนี้ แล้วค่อยเอาไปย่อขนาดภาพใน Photoshop อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Hyperlight 2 ตอนเวอร์ชัน5 มันจะเป็น Hyperlight 1 ตรงนี้ก็ถ้า on off มีเปิดมีปิดนะครับ กำหนดความสว่างของแสง อันนี้มันจะเหมาะมากกับงานภายใน มันจะช่วยเพิ่มแสงในซีนของเราครับ ให้สว่างครับผม ก็เครื่องต้องแรงพอสมควร แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ระดับ Core i5 เรา GTX 750 ใช้ได้อยู่ครับ มาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการเข้าไป New Effect ไปเลือก Effect เนี่ยครับ เต็มไปหมดเลย มีให้เราเลือกในหมวดของ World ก็คือทั่วๆไป หมวด Weather หมวด Object ต่างๆ พวกนี้ครับ ผมจะยังไม่อธิบายมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอธิบายกันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือการเพิ่ม Effect อันนี้คือเวลาเรามี Effect เพิ่มเข้ามาแถวนี้ Build with Effect ก็คือจะกลับไปหน้าจอ Build แต่ว่าสามารถมองเห็น Effect ที่เราตั้งค่าไว้ด้วยที่หน้าจอ Build ครับ แต่นี่เราไม่มีเอฟเฟกต์ตั้งค่าไว้ก็เลย มันก็เลยไม่ได้โชว์อะไรมากมายทีนี้กดตัวนี้ back กลับ นะครับ เวลาเรามีเอฟเฟกต์ตั้งค่าอะไรต่างๆแล้ว ตรงนี้ครับ จะเป็นการ edit effect ก็คือ copy effect จากซีนนี้ไปไว้อีกซีนหนึ่งพอไปถึงอีกซีนหนึ่งแล้วกด paste effect วางไว้อีกซีนหนึ่งนะครับ เนี่ยพอมาอีกซีนหนึ่งก็ แล้วก็พอมาซีนที่2แล้วก็กดตรงนี้ edit แล้วก็วางเอฟเฟกที่เรา copy ไว้เมื่อกี้ครับผมเอามาวาง ครับ อีกตัวหนึ่งก็คือไฟล์ครับ มันก็จะมีการเซฟเอฟเฟกของซีนเราเนี่ยเมื่อกี้ที่เราตั้งนะครับ เก็บไว้ พิมพ์ชื่อเก็บไว้นะครับ มันนามสกุล LME นะครับ กดเซฟ พอเวลาเราไปซีนอื่นปุ๊บเราก็มาที่ไฟล์ โหลด เอฟเฟกเมื่อสักครู่นะครับ สมมุติเราเซฟไว้ตรงนี้ มันก็จะออกมาตรงนี้ นะครับ ก็กด Open มันก็จะโหลดเอฟเฟกของเรามานะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างสะดวกมากเวลาเรา ต้องปรับ แต่งซีนหลายๆซีนหรือว่าในโหมดของ Movie นะครับ มันจะช่วยเรา สะดวกโดยที่ว่าไม่ต้องไปเลือกเอฟเฟกต์บ่อยๆอะไรต่างๆในบางซีนเราสามารถก๊อปเอฟเฟกต์พวกนี้ไปวางได้เลย มันก็จะได้สะดวกหน่อย พอถึงเวลาปุ๊บ เราไม่ต้องมาตั้งเอฟเฟกต์ทุกซีนทุกซีนทุกซีนนะครับ มันเสียเวลา ก็จะใช้ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ผมใช้ตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะครับ โอเค ตอนนี้โหมด Build เราก็แนะนำไปแล้ว การสร้างงานนะครับ โหมด Photo ก็คือการ กำหนดมุมมองภาพและการกำหนดซีน นะครับ การ render ต่างๆ กดปั๊บ มันก็บอกว่าให้เราเซฟเป็นไฟล์นามสกุลอะไร JPG BMP เราก็พิมพ์ชื่อลงไป พอกดเซฟปุ๊บ เครื่องมันก็จะประมวลผล render ให้ อยู่ที่ว่า เครื่องใครจะแรงหรือไม่แรงขนาดไหนอะไรนะครับ ถ้าเครื่องไม่แรงก็ต้องทำใจอาจจะรอนานหน่อยสัก2นาที3นาที แต่ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้พวก V-Ray Render อะไรต่างๆนะครับ โปรแกรม Render อื่นอาจจะรอเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง แต่ Lumion มันค่อนข้าง render ไวหน่อย ถ้าการ์ดจอเรา แรงสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค หน้าจอ Photo ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนครับ มีโอกาสก็ พบเจอกันใหม่ในโหมดถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม